เอ๊
อาศัยป่าพบเดินใจแอนนะครับ กีฬาพร้อมลงสนามได้ทันทีเลยครับ กรรมการใส่ใส่เดียวไหมครับเสื้อได้ไหมครับ
ใส่ใส่ครับใส่ ผมได้เด็กมันจะมองได้ไหมล่ะ กรรมการมองออกอยู่แต่เด็กคงจะมองไม่ออกหรอกครับ
เดี๋ยวเด็กๆจะงงและสีคล้ายกันใส่เดียมนะครับ กีฬาสัมผัสมือนะครับ
<laughs>
การเรียกนักกีฬาลงสนามแล้วนะครับ
ผมอยากให้เห็นคุณอ่ะสู้
กีฬาพร้อมแล้วลงสนามได้เลยนะครับ
คุณวิ่ง เห็นคุณมีความสุขผมอยากเห็นคุณมีความสุขดังนั้นเล่นให้มีความสุขสนุกกับมันนะครับไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นเล่นที่บอลอย่างเดียวนะครับอ่าโอเคคุณเวขอให้ทุกคนโชคดีนะตั้งใจนะลูกนะโอเคหนึ่งสองสาม ไปไปไป
เสียงนกหวีดเริ่มแล้วนะครับเกมการแข่งขันอาศัยป่า ตัดบอลไปได้ บอลยังอยู่ที่อาศัยป่า อาศัยป่าลำเลียงบอลขึ้นมาด้านหน้า
ขยับขยับกอล์ฟขยับขุนขยับ
บอลยังอยู่ บอลยังโนเนียกันอยู่ใจแอนใจแอนบึดไปจังหวะหนึ่งครับ
เอาเล่นลูก อ่านจังหวะดีๆอ่านจังหวะดีๆลองด้วยลองด้วย
พาบอลมาทางด้านซ้าย
การเล่นหน่อยลูกการเล่นหน่อยเพิ่มการเล่นหน่อย
บอลยังอยู่ที่อาศัยป่าครับหมายเลขสิบแปด
ไปช่วยเติมหน่อยลูกเติมหน่อยเร็ว
ลากกระชากไปทางด้านหน้าประตู บอลยังอยู่ที่เดอะใจแอนเดอะใจแอนไหลยาวมา
สอนนะก๊อฟสอนนะก๊อฟ เล่นขุนเล่นขุน มองด้วยลูกมองด้วยมองด้วยมองด้วย ก๊อฟก๊อฟถอยมาอีก
บอลไปทางด้านขวาเดอะใจแอน
เพิ่มเพิ่มเพิ่มช่วยเกมรับหน่อยเร็วช่วยเกมรับหน่อยเร็ว
ไปแล้วครับหมายเลขหนึ่งจะยาวไป ขึ้นขวาหันไม่ทัน
กล้ากล้ากล้าลงมาอีกหน่อย
ออกหลังไปก่อนครับ เป็นลูกเตะมุมของเดอะใจแอนครับ
เสิร์ฟเสิร์ฟ กอบกอบชิดตัวหนึ่งขุนลงเซนเตอร์ลูกขุนขุน
เป็นการเปิดมุมครั้งแรกครับ
ขุนต้องเป็นเซนเตอร์ขุน หน้าประตูลูกขุนหน้าประตูลูก
ยาวเข้ามา
เดินหน่อยลูกเดินบล็อกหน่อยเดินบล็อกหน่อย
หมายเลขยิงยาวขึ้นไปโอ้โห
เฮ้ยขุน คุณแม่บอกให้เดินบล็อกหน่อย
ผู้รักษาประตูอาศัยปาขนลุกสู้เลยครับยิงลูกนี้
ครับกอบขยับมาเพิ่มเพิ่มขยับมา
เฉียดคานไปนิดเดียว
เพิ่มขยับมา เพิ่มขยับมา ดึงมาอีกลูกดึงมาอีก
อาศัยปานะครับมองทางไปจากเขตหน้าประตูขึ้นมา
หมุน ไม่ต้องมองครูดิเล่นที่บอลดิ เฮ้ยไอ้ปาล์มมานี่ดิมันไม่รู้เรื่องอ่ะ
บอลยาวขึ้นมา อยู่ที่ทางด้านปีกซ้าย ผ่านกองหลัง ใจแอนขึ้นบอลทางขวาบอลไปทางขวาหมายเลขหนึ่ง
เดี๋ยวดูจังหวะคอยดูจังหวะมันไปซ้อนอีกคอยตัดเล่นข้างหลัง
ยังได้ครับใจแอน
ดูเวทคอย
หักบอลเข้ามา
แกดูจังหวะ
ตัดไม่ทันครับยังได้โดยใจแอนคืนบอลมาหมายเลขสิบสอง
คอยชนให้มันก่อน
ดึงบอลดึงบอลลงลูก
ประกบคู่ให้มัน ชิดคู่ต่อสู้ให้มัน
หักบอลเข้ามากลางเติมไหมครับโอ้โห
ต้องช่วยบล็อกตลอดต้องช่วย
จังหวะสุดท้ายนี่ยิงยัง
เวลาเคลียร์เคลียร์บอลออก
น้ำหนักยังไม่เท่าไหร่
ซ้ายออกขวา
ผู้รักษาประตูรับได้ครับเดินยาวขึ้นมา
ขยับขึ้นมาเล่นเซิร์ฟขยับขึ้นมาเล่น บอกการลูกบอกการลูกบอกการลูกไปเดินหน่อยเดินหน่อยเร็ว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 
ใจแอนตัดไว้ได้ครับ
คุณ มองลูกลูกมองอ่านเกมลูกอย่าก้มหน้าลูก
บอลเข้ามากลาง ออกนอกสนามไปครับโดยใจแอนเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
เด็กๆเด็กๆดูเกมดูเกมดูเกม อย่ามองครูดูเกมดูเกม
บอลขึ้นหลังมาที่ใจแอนหมายเลขสาม ออกบอลทางด้านขวา เปิดยาวขึ้นไป ไม่มีผู้เล่นวิ่งตามมาครับโอ้โห เบอร์สิบเก้าขาสั้นแต่ว่าตัวสูงเหลือเกินครับ
เล่นต่อลูกขยับขยับขยับเซิร์ฟเซิร์ฟขยับ เคลื่อนที่เคลื่อนที่เคลื่อนที่
ขับเร็วเหลือเกิน หลบมาได้ครับโอ้โหเลขสองหลบมาโอ้โห
เร็วเร็ว
หมายเลข
เร็วเร็วเร็ว
เก้าไปแล้วครับเออใจแอนหลบโอ้โห
เร็ว เห็นป่ะ
แหม เผลอไม่ได้ครับสุดจังหวะนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร หูเร็วหูเร็ว
ฉวยโอกาสจังหวะชุลมุนนี้แต่โอ้โห
อ่านจังหวะสิลูก ลูกอ่านจังหวะต้องเดินเข้าไปบล็อกสิลูก
นำไปก่อนนะครับโดยใจแอนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
อย่านิ่งอย่านิ่งอย่าถอย ให้เดินเข้าไป เฮ้ยที่เกมที่เกมสนใจนี่สมาธิกับเกมนี่
เอาครับดูเกมดูบอลนี่ห้ามกระพริบตาครับ ไอ้ป่าเริ่มเกมกันใหม่ครับ บอลอยู่ทางหมายเลขสิบแปด หมายเลขสิบแปดกับสิบสอง อาศัยปากับเดินใจแอนยังนนเนี่ยกันอยู่ ตัดมาทางกลาง แดนกลางเปิดบอลมาที่หมายเลขยี่สิบเก้าอาศัยปาอาศัยปาลุยมาแล้วหมายเลขยี่สิบเก้าหมายเลขยี่สิบเก้าทิ้งไม่ทิ้งโอ้โห
ปื้มเติมปื้มเติมปื้มเติมเด็กๆเติมหน่อยเติมหน่อย เติมหน่อยเติมหน่อยเติมหน่อย
เข้าไปครับโอ้
อ่านอ่านจังหวะอ่านจังหวะอ่านจังหวะถอยนิด
สวยงามลูกนี้ถ้าเป็นประตูนี่
เล่นลูกเดินเลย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 
ส่งเข้าประกวดเลยครับลูกนี้
เพิ่มช่วยหน่อยเพิ่มช่วยหน่อยเพิ่มช่วยหน่อย
หมายเลขสิบสองเดินใจแอนมาได้ลูกยาวขึ้นมาทางด้านขวาหลุดไม่หลุดยังไม่ผ่านกองหลังครับ อาศัยป่ากองหลังยังเหนียว
ว่าความพยายาม
ขึ้นบอลมาทาง
ดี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 
บอลอยู่ที่หมายเลขสาม อาศัยป่ายังถึงบอลได้อยู่
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนในอิ่มไปเล่นซ้ายไม่ใช่ตัวเราไปเล่นซ้ายไปเล่นซ้าย
หมายเลขสิบเก้าสิบเก้าว่าไงครับ สี่สิบสี่อาศัยป่าหมายเลขหนึ่ง
ใช่ใช่
ใจแอนใจแอนหนีใจแอนหนีใจแอนหนีโอ้โห
เอ็มเอ็ม
เอาจนได้ครับสองลุมหนึ่งยังไม่อยู่
ครับ ครับครับครับ
นำไปอีกหนึ่งลูกครับเป็นสองประตูต่อศูนย์
ไป คุณคุณให้ให้ปาล์มเข้าก่อนรอรอ มันวิ่งคู่กันน่ะ เล่นใหม่ลูกเล่นใหม่ลูกเซิร์ฟ เล่นใหม่เล่นใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาศัยป่าจะได้เปิดบอลใหม่อีกหนึ่งครั้งครับ บอลขึ้นหน้ามาเลี้ยงโยไปที่นั่นโอ้โห
ขยับหน่อยลูกขยับหน่อยขยับหน่อย
ไปชนกำแพงของเดอะใจแอนครับ ขึ้นบอลทางด้านขวาใหม่ครับเดอะใจแอน หักบอลเข้ามากลาง อาศัยป่า อาศัยป่ายังตัดบอลได้หมายเลขสิบเก้า บอลออกข้างสนามไปครับอาศัยป่าได้ทุ่ม
รับด้วยกล้ากล้ารับด้วยกล้ารับด้วยลูก
อาศัยป่าได้ทุ่มลูก ใจแอนตัดบอลเข้ามากลางเสียงนกหวีด
ขุนเล่นขุน
ทุ่มครับ
กล้ากล้าขยับหน่อย น้องปื้ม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 ขึ้นมาอีกลูก
อาศัยป่าจะได้เตะลูกฟรีคิกครับ
ขึ้นมาอีกลูก ดี ขึ้นไปอีก
โดยหมายเลขสิบเก้า โยนบอลขึ้นมาไม่ผ่านหมายเลขสิบสอง
ขยับด้วยขยับด้วยขยับเล่นด้วยลูกขยับเล่นด้วย
เก้ายังได้บอล หลบมาหนึ่งครับเลี้ยงยาวขึ้นมาเลี้ยงจีขึ้นมาเลี้ยงจีขึ้นมาหลบสองครับไปแล้วหมายเลขสิบเก้าโอ้โหไอ้รถถังครับยังได้ครับหมายเลขสิบเจ็ดหักบอลให้เพื่อน
เดินหน่อยเดินหน่อยลูกเดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
ใจแอนก็ไม่ยอมให้ผ่านง่ายๆครับ มาเป็นฝ่ายบุกนะครับเดินใจแอนขึ้นบอลทางขวา หมายเลขสิบสองไม่ผ่านกองหลังครับ เป็นฝั่งเดินใจแอนไปได้ทุ่มลูกครับ หมายเลขสิบสองทุ่มยาวขึ้นหน้ามา บอลออกข้างสนามนะครับ เดินใจแอนยังได้ทุ่มลูก ยาวขึ้นหน้ามา อาศัยปลาตัดบอลกลับมาได้เลี้ยงลบหนึ่งจังหวะ บอลออกข้างไปก่อนครับ แต่แอนทุ่มมาอีกหนึ่งครั้งครับ โอ้โหมองไปนี่มีแต่สีน้ำเงินทั้งนั้นเลยหน้าประตูนี่ อาศัยปลาตัดได้ไหมตัดเกมเข้ามาไม่ผ่านเดอะใจแอนครับ
ขยับมาลูกขยับมาขยับมาขยับมาหน่อยขยับมาหน่อย
เป็นบอลทางขวาเดอะใจแอน หมายเลขสิบสอง อาศัยปลาก็ยังตัดบอลกลับมาได้ บอลยังไม่ออกครับยังโนเนียกันอยู่เปิดยาวขึ้นหน้ามาไปอีกแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับโอ้ย
หมูริวเล่นหมูริวหมูริวเล่น กาเล่นหน่อยลูกเดินหน่อยเดินหน่อยน้องดีเดินหน่อย
ผู้รักษาประตูนี่ตัดสินใจออกมา
อย่าหันหลังลูกอย่าหันหลังเพิ่มเพิ่มอย่าหันหลังลูก
ตัดบอลให้ทันครับ เดอะใจแอนยังได้ครับ
เดินเดินเอาเดินเราเดินเอา
ยังดึงบอลแล้วถึงลุกอีกมา
ซ้อนปามซ้อนปามซ้อน
ถึงไม่ถึงครับโอ้โหมีแต่สีน้ำเงินครับสีชมพูมีอยู่ตัวเดียวครับ
เด็กๆต้องต้องซ้อนกันต้องซ้อนกันต้องซ้อนกันเพิ่มเพิ่ม ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เพิ่ม
ทุ่มโดยเดอะใจแอนครับ
กล้ากล้ากล้าดึงมากล้าดึงมากล้าดึงมารับบอล ตามด้วยเสือตามด้วยลูก
ไปแล้วครับอยู่ที่แดนของอาศัยป่า
ปามเล่นปามเล่นปามเล่น
อย่าบอลออกมาด้านข้างครับเพื่อนตามไม่ทันครับเป็นเดอะใจแอนทุ่มครับ
กล้าเล่นเพิ่ม วิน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  วินมา
หมายเลขสามเดอะใจแอนจะเป็นผู้ทุ่มบอลครับ ให้เพื่อนเบอร์หนึ่ง แต่ก็ยัง จังหวะสุดท้ายก็ยังจบไม่ได้ครับ เป็นลูกเตะมุมของเดอะใจแอน
ตามด้วยตามด้วยลูกตามด้วยโอเคนั้นตัวข้างใน ขุนขุนเข้าไปด้านในหน้าประตูอยู่กับหมูริวลูก ตามคนหนึ่งตามเล่นลูกเล่นลูกเล่นลูก
เปิดยาวเข้าไป บอลผ่านหน้าประตูไปครับ อาศัยป่ายังได้ลูกยังถึงล็อกลบสวยครับลูกนี้เหลืองตีขึ้นมา
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนลูกช่วยเพื่อน เพิ่ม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 
บอลหลุดออกข้างไปก่อนครับ
เพิ่มมาเพิ่มมา
อาศัยป่าได้ทุ่ม
รับบอลด้วยลูกรับบอลด้วยรับบอลด้วยลูก
หลุดมาแล้วครับอาศัยป่าตีมา
ไปลูกไปช่วยเติมเติม ไปเติมน้ำก่อน
ไม่ผ่านกองหลังครับ
ขุนขวา ขุนจับบอลเล่นก่อนจับบอลก่อนมองมอง
หมายเลขสิบเก้าตัวเซนเตอร์ได้บอลครับ
มอง เล่นขึ้นบนเทิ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 นมอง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 
พาบอลมาทางด้านขวาหมายเลขสิบอาศัยป่าหมายเลขสิบหนึ่งสองหนึ่งจังหวะ
ไปการเล่นการเล่นการเล่นลูกการเล่น มารับบอลด้วยไม่ใช่ยืนอยู่เฉยๆมารับบอลกับน้อง
ได้บอลครับเป็นลูกทุ่มครับ
เสิร์ฟพี่เสิร์ฟพี่เสิร์ฟพี่เสิร์ฟมีว่าง เล่น
สั้นๆให้เพื่อนหลอกนิดนึงครับ
ไปเดินหน่อยเดินหน่อย
หมายเลขสาม
อย่าโดดลูกอย่าโดดลูก เขาหาบอลลูกเขาหาบอลลูกเขาหาบอลลูก
ยังอยู่ที่กลางสนามครับ อาศัยป่ายังครองบอลอยู่เปิดบอลขึ้นขึ้นหน้าไปไม่ทะลุครับเป็นกองหลังของทางใจแอน
มองมองมอง
ส่งบอลไปทางด้านขวาครับ ยังไม่ออกยังเป็นของอาศัยป่าครับ
ต่อไปต่อไปต่อไปลูกต่อไปลูก
ใจแอนจบบอลมาได้ครับแต่ยาวขึ้นไปหมายเลขหนึ่งวิ่งคู่ไปแล้วครับควบไปแล้ว
เสิร์ฟซ้อนเสิร์ฟซ้อนซ้อนด้วยซ้อนด้วย
รอเปลี่ยนจังหวะเปิดย้อนหลังมาให้เพื่อน
เดินหน่อยกล้ากล้าเล่นกล้า
โอ้โห ดักยิงจากกลางสนามเลยครับ ใจแอน
มาขยับมาลูกมามามา
เป็นสัญญาณนกหวีดจบการแข่งขันในครึ่งแรกครับ สำหรับคู่ต่อไปนะครับ เอส พี บอยพบมานักศึกษานะครับนักกีฬาทั้งสองทีมพร้อมเลยนะครับด้านข้างสนามเลย เอส พี บอยนะครับพบมานักศึกษา
เอาลูกเร็วเร็วเร็ว
เอสพีบอยบี
ช็อตเด็ดนะเมื่อกี้ช็อตเด็ดเลย
นะครับชุด บี
วิ่งถอยหลังล้ม
ตะดุกิมดตะดุกิมด
Active กับมันหน่อยลูก active กับมันหน่อยเอ่อคนอื่นที่ยังไม่ได้เล่นเตรียมตัวลูกเตรียมตัวลูก
ไอ้เจ๊ไปรวม
ผมให้โอกาสคุณ
มาชมเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อนะครับ
ที่ลงไปเล่นนี่มันมีแค่สิบนาที ดังนั้นต้องวิ่งกว่านี้ต้องลุยกว่านี้
ระหว่างอาศัยป่ากับเดอะใจแอนครับ
เข้าใจไหมครับสู้หน่อยนะนะเอาเตรียมตัวหนึ่งสองสาม เอาลูกไปเร็วเอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย บอกกันนะลูกบอกกันนะลูกอีมอีมเอานะลูก เอาหน่อยเลย
ไม่สิบเก้าเล่นดีเนาะ เดี๋ยวมันแค่แรงปะทะเขาไงตัวใหญ่กว่า
ใช่ ครับ
อันนี้มันแปดปีนี่
ครับแปดปี
โอ้โหสุดยอดเลยพี่ อีกสองปีนี่เก่งเลยอะ
ครับ เอาเจ็ดแปดปีมาหาประสบการณ์
เอาหน่อยลูกเอาหน่อยลูกเอ้ย เล่นเองเล่นเองตัดสินใจเองไม่ต้องมองครูนะ เล่นเองนะลูกเล่นเองนะลูก
ชมครึ่งหลังกันต่อนะครับ
ดี
แอนได้เล่นลูกก่อนครับ บอลยังอยู่ที่หมายเลขสิบเก้าของอาศัยป่าลากกระชากไปทางด้านขวาแต่ยาวให้เพื่อนยังไม่ถึงครับ บอลยังชุลมุนกันอยู่นะครับ
เดินหน่อยลูกเดินหน่อยเดินหน่อยลูกเดินหน่อย
ยังอยู่กลางสนามครับ ใจแอนนะครับหลุดไปแล้วครับหมายเลขสิบสองลากเข้าหาผู้รักษาประตูหลุดไม่หลุดโอ้โห จังหวะนี้โล่งๆเลยครับ เป็นประตูนะครับเปิดมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับ เด็กใจแอน นำไปแล้วนะครับสามประตูต่อศูนย์
ป๊อป เมื่อกี้ไอ้ปาล์มมันเข้าอ่ะ หนูต้องซ้อนนี่ลูก ไม่ใช่หนูเข้าทั้งคู่
เริ่มเกมอีกครั้งนะครับอาศัยป่าเปิดลูกเล่นเกมก่อน
การหนัก มาลูกขยับมาขยับมาปาขยับมา
จะตีไข่แตกให้ได้ครับ
ช่วยหน่อยคุณช่วยหน่อยลูกช่วยหน่อยช่วยหน่อย
บอลยังอยู่ที่เดอะใจแอนครับ ไหลบอลมาที่หมายเลขหนึ่ง
เด็กๆอย่าเดินลูกอย่าเดินหน่อยลูก
หมายเลขหนึ่งเดอะใจแอนเติมบอลทางขวาครับ
เล่นหน่อยลูก
ยังวิ่งคู่กันมาหันไม่ทันครับ
อิ่มเล่นอิ่มเล่น
ออกข้างไปก่อนครับ
เด็กๆอย่าเดินอย่าเดินให้วิ่งเล่นลูกให้เล่นดิ
อาศัยป่าได้ทุ่ม
เล่นที่บอลลูกเล่นที่บอลเร็ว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 มองมองมอง
บอลยังอยู่ที่อาศัยป่าครับ หมายเลขสามสิบออกบอลทางด้านขวา
ขยับมาด้วยขุนขยับมาด้วยกล้าขยับมาอีกกล้าขยับมาอีก
โดนใจแอนตัดได้ครับ บอลยังมันออกมาอีกแล้วครับ หลุดไม่หลุดหมายเลขหนึ่งของทีมใจแอนหลุดทางซ้ายไปยิงอีกลูกแล้วโอ้โห เฉี่ยวเสาไปนิดเดียว
ขยับรับบอลลูกคุณเก่งคุณเก่งขยับรับบอลเร็วเรียกบอลหน่อยเร็วเรียกบอลหน่อยเร็ว
อาศัยป่าจะเล่นเปิดบอลจากหน้าประตูขึ้นมา เล่นกันสั้นๆขึ้นมา
สนใจเล่นบอลหน่อยเร็ว ไอ้ชุดนี้มาหมดเลยมาหมดเลย มามันไม่สนใจเล่นบอลมานี่ปื้มมานี่
บอลทางซ้าย
เดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลย
เอาว่าไงครับเก็บบอลเข้ากลาง
ลูกลูกมาหาครูเบ้มาหาครูเบ้มานี่มานี่มานี่เร็ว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 
บอลทางขวาแทงบอลไปนิด มาไงครับ
เร็วเร็ว
อาศัยป่าไม่ผ่านกองหลังครับ
เร็วเร็ว
หมายเลขสิบเก้า อาศัยป่าดึงหลบหนึ่งจังหวะ
โอเคเดี๋ยวครูเบ้จะเอาไอ้ขุนไปเล่นเซนเตอร์ ไอ้ขุนเล่นเซนเตอร์
เสียงนกหวีดเอาฟาวขึ้นครับ
ฟังนะ ไอ้ขุนเล่นเซนเตอร์ไอ้ดีไปเล่นกองกลางแทนเลย นะเล่นกองกลางแทนเลยไอ้หมีภูเล่นหลังคู่กับไอ้ขุน
การฟาวของทีมเดอะใจแอนครับอาศัยป่าจะได้เตะลูกฟรีคิกครับไปหมายเลขสิบเก้า
นะครับถูกต้องเจฟเล่นกองหน้าแทนไอ้ไอ้ก้าวิ่งเลยแล้วลูกปื้มเล่นขวาไอ้นี่เล่นซ้ายเฮ้ยขอโทษไอ้วินเล่นขวาไอ้มีเองเล่นซ้าย
ยิงเลยหรือจะเปิดลูกนี้
โอเคนะเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยน
โหนเข้าไป บอลไม่ตรงประตูครับ
จานเปลี่ยนครับ ไปเด็กๆมามาลูกมายกเว้นให้ขุนมาหมดเลยยกเว้นให้ขุนมาเร็วเร็ว เร็วออกมาเร็ว ไปไปลงลงลง
เปลี่ยนเกมนะครับ
ลงลง ลงเลยลงเลย
เปลี่ยนยกทีมเลยนะครับสำหรับอาศัยป่าเอา
นี่เฮ้ยมานี่มาหากูนี่มาหากูนี่
เอาชุด double A ลงไปก้อยเกมนะครับ
มานี่ มานี่ เฮ้ย ผมให้คุณไปเล่นบอล คุณเดินเล่นได้ยังไงอ่ะอย่างนี้คุณไม่ไม่ได้อยากที่จะมาเล่นฟุตบอลสิ
ใจแอนขึ้นบอลมา นั่นไงครับว่าแล้ว
ฮะ
double A ลงไปนี่มีลุ้นนะครับ
เดี๋ยวไปดูพวกมันวิ่งเล่นเนี่ยมันเล่นไม่รู้เรื่องหรอกแต่มันวิ่งคอยดูแล้วกัน
บอลยังอยู่ที่หมายเลขสิบอาศัยป่า โอ้โห
ฮะ
ลูกนี้นี่
คุณมันคุณลงไปในสนามแต่คุณใจคุณแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ถ้าโดนบอลนี่
พอคุณเสียปั๊บคุณวิ่งก้มหน้าน่ะ
มีสิทธิ์อยู่หน้าประตูครับ ถึงสั้นๆมาอาศัยป่าหักบอลเข้ามาหันไม่ทันบอลออกไปก่อนครับ
ก้มหน้าเล่นได้ยังไงล่ะคุณต้องเอาดิ อ๊อฟ อะไรของคุณ ถ้าหนูไม่อยากเล่นหนูก็นั่งนี่ลูก ดังนั้นหนูต้องเอาหน่อยดิใจเองต้องมาหน่อยดิ
เป็นบอลออกหลังประตูนะครับเดือใจแอนได้เล่นลูก
เออพวกนี้ไปนั่งดูไหม
เล่นสั้นๆมาหมายเลขสิบสองขึ้นบอลให้เพื่อน
เอาลูกเดินนะลูกเด็กๆวิ่งหน่อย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 
ลากกระชากไปทางซ้ายยังไม่ผ่านหมายเลขสิบเก้าครับ
เล่นหน่อยลูกเล่นหน่อยลูก ไปเร็ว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  ไปเดิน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  เดินหน่อยลูกเดินหน่อยเร็ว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 
ยังเดินยังหน้าประตู
เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
บอลออกข้างไปนะครับ
ไอ้ปาล์มปาล์ม
เป็นอาศัยป่าเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
เด็กๆเล่นหน่อยลูกเล่นหน่อยเล่นหน่อยเร็ว ดีมากพี่ผู้เออดีเอาเร็ว
อาศัยป่าตักเข้ามา แต่ยิงไม่ดีครับ จังหวะสุดท้ายนี่เกี่ยวบอลมายัง
เดินหน่อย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 
หาบอลยังไม่เจอครับ
วิ่งเลยลูกวิ่งเลยวิ่งเลย สู้หน่อยเร็วสู้หน่อยเร็ว ต่อไปต่อไปต่อไปลูกต่อไปเร็วเร็ว
ยังอยู่ที่กลางสนามเดี๋ยวจะแอนลุยมาแล้วครับแต่มาลุยมาแล้วครับผู้รักษาประตูหนึ่งต่อหนึ่งโอ้โห
วิ่งเลยเร็ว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  เร็ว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 
หลุดไปแล้วเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าโอ้โห
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเอาใหม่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 
หมายเลขหนึ่งของทีมใจแอนครับ ยิงนำไปอีกหนึ่งลูกครับเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
เอาใหม่ลูก เอาบอลไม่เล่นลูกเอาบอลไม่เล่นลูกเด็กๆเจ็บเจ็บเอาบอลมาเล่นลูกเอาบอลมาเล่นลูก เอาใหม่ลูกขวนขวน เอาใหม่ลูกเอาใหม่ เอาหน่อยเจ็บเจ็บเอาหน่อยลูกเร็ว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 
เริ่มต่อกันใหม่ครับสัญญาณนกหวีดยังไม่สิ้นสุดการแข่งขันนี่โอกาสยังมีครับ
ไปช่วยกันช่วยกันช่วยกันลูกช่วยกันเล่นช่วยกันเล่นช่วยกันเล่น
ใจแอนเพียงออกข้างสนามไป
ปามปามปาม ปาม ปามมาไล่แทนไอ้มาไล่บอลตรงไอ้ขุนหน่อยดิมันไม่ไหว เดี๋ยวไปเล่นเซ็นเตอร์เลย
อาศัยป่าเป็นฝ่ายได้ทุ่ม
ไอ้ขุนมันวิ่งไม่ไหวเด้อ
บอลยังอยู่ที่ใจแอนทางไม่ทันครับเกี่ยวบอลมาเล่น
ต่อไปลูกต่อไปต่อไปลูกต่อไปลูกเร็วลูกเร็ว
ยัง ถูกคิดกันอยู่ครับเป็นบอลของเดอะใจแอนได้ทุ่มครับ
เนี่ยคอยคอยยิงต่ำมา คอยบอกอย่าอย่าสนใจคู่ต่อสู้ให้ต่ำกว่าตัวสู้คอยตัดบอลตัดบอลเนี่ยโดยเฉพาะตัวใหญ่เบอร์หนึ่งเบอร์เนี่ยเบอร์สิบสองเบอร์เนี่ย
สำหรับคู่ต่อไปนะครับ เอสพีบอยบีนะครับพบอานักศึกษานะครับ บอลยังอยู่ที่อาศัยป่าครับ อาศัยป่าเลี้ยงบอลขึ้นมา
ต่อไปลูกต่อไปลูกต่อไปเร็วเร็วไปเจ็บไปเจ็บ
จะตีไข่แตกให้ได้ครับหลุดไปที่
ไปลูกเจ็บเดินเดินเจ็บเดิน
ตัวหลังครับ
เจ็บเดิน
โอ้โห
น้องดีน้องดี
บอลมันกระดอนขึ้นมาโดนมือครับ
น้องดี น้องดีเราได้ฟรีคิกเราได้ฟรีคิกไปเร็ว
ไม่ได้มั่นใจลูกนี้เป็นแฮนด์บอลครับ
น้องดีเล่นน้องดีเล่น
ลูกนี้จะเป็นลูกสูตรของอาศัยป่าหรือเปล่าครับ
ขวนขวน
ลูกนี้ต้องมีซ้อมแน่นอนครับลูกนี้
ดี ดีเอาเลยลูกเอาเลยลูกใจเย็นๆฟังฟังผู้ตัดสิน
หมายเลขแปดจะเป็นผู้ยิงครับ
ฟังผู้ตัดสินลูก ดี ดีใจเย็นๆยิงเอายิงเอายิงเอาใจเย็นๆยิงลูกยิง
ยกมือขอบอลจะส่งหรือจะยิงครับลูกนี้ ยาวขึ้นไปยังไม่ผ่านตีอีกลูกหนึ่ง ยังไม่ผ่านเดือใจแอนครับ
อ่าช่วยเกมรับน้องปื้มน้องปื้ม
โอ้โห
น้องปื้ม
แมนกันลูกนี้
ปื้มช่วยเกมรับลูก
เดือใจแอน ได้บอลหลุด็อีกหลุดมาอีกเดือใจแอนเดือใจแอนวิ่งเดอะใจแอนหนีตีโอ้โห
เร ว
เยี่ยม
เดอะใจแอนอีกหนึ่งลูกว่าไงครับทันไหมครับโอ้ย ลูกนี้ต้องยอมผู้รักษาประตู
เล่นเล่นเล่นเร็วนะเร็ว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 
ความพยายามนี่สุดยอดจริงๆครับ
ไปไปดิพีภูไปแล้วได้แล้วลูกไปแล้ว
ไป
ใช้ตีอาศัยลูก
เร็วเร็วเร็วไปเร็ว
มาแล้วครับ แหกมาไปแล้ว
เอ้
โอ้ย
ย
หวังจะตีใส่ใจไม่ได้ครับทับสนามปุกแล้วลูกนี้
เอ้ยใจมันได้
เที่ยวเข็นมันจริงๆ
ปามปามปามตามมา
ยังโต้กลับทันทีนี่ มีลุ้นเลยครับ เป็นลูกเตะมุมของอาศัยป่า
เล่นเลยลูกบอกเพื่อนเลยนั่นน่ะ
ถอยลงไปรับดิถอยลงไปรับก่อนตัวหนึ่งไปช่วยเพื่อนก่อน
เปิดบอลขึ้นมา
พาขึ้นมาดีนั่นแหละ
ยังไม่ผ่านเดินใจแอนครับ
พอดพอพอด
สกัดบอลออกข้างสนามไป
พอดยืนต่ำเลยยืนต่ำเลยไม่ต้องขึ้นแล้วยืนต่ำเลย
เป็นลูกทุ่มของอาศัยป่า
ให้กินไล่ข้างบนเอา พอดยืนต่ำเลย
อาศัยป่ายังได้
กินพามากินพามาดี
ถึงบอลกันอยู่เดอะใจแอนต่อบอลมา
พอดฝากบอลดี
ยังอยู่ที่เดอะใจแอน
ต้องให้บีบ บีบให้บอลมาข้างหน้าเลยให้ข้างหน้า
ออกบอลทางซ้าย มองเห็นเพื่อนว่างแต่บอล
อ่ะไม่อยู่ร่มๆลงมาจะได้ไม่ไม่ร้อน
หลุดอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับหนึ่งต่อหนึ่งวิ่งคู่กันครับใจแอนหนีใจแอนหนีอาศัยป่าตามใจแอนหนีโอ้โห ผู้รักษาประตูก็ไม่ยอมครับ
ไป น้องเจฟน้องเวียนช่วยเก็บรับเร็วเกมรับเร็ว
บอลยังไม่เสีย ลูกนี้รับง่ายครับไม่มี
เร็วเร็วบอลลูกบอลลูก
ใจแอนเติมขึ้นมานี่รับง่ายเลยครับลูกนี้
ได้แล้วลูกได้แล้วลูกเล่นเล่นเจ็บเล่นเจ็บไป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 
บอลยังอยู่ที่อาศัยป่า
ไปมองมองมองดีไปลูกไป ไปเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อย
วิ่งทำทางกันไม่เป็นใช่ปะ
ทางขวาครับมีเพื่อนเติมหรือไม่ครับ
เล่น
เฮ้ยบอลลั่น
แต่
เอาเล่นปามปามปาม
ใช่ไหม
จังหวะนี้
เข้าหาปามเข้าหาดี
ใจแอนอาศัยป่ายัง
ตรงตรงตรง
มองมองให้
ดีมาก
เล่นต่อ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 
ยังมาริมเส้น โอ้ย
เฮ้ยเอ้ยมีภูมันได้เว้ยสุดยอดดีมากมีภู
โอ้ ดูครับความพยายามของเด็กครับ บอลยังไม่ออกนี่เข้าสุดฤทธิ์เลย
เอ อมีภูมันได้เว้ย
เป็นลูกทุ่มของอาศัยป่า
นี่เฮ้ยสุดยอดเว้ยนี่ top เว้ย top form เว้ยมีภู
การกันช่องว่าง
เออ
ไม่ผ่านเดินใจแอน ยังอยู่ที่หน้าประตูเดินใจแอน ยังชุลมุนกันอยู่ครับ
ยิงเออ
ยังไม่ได้ครับ
เคลียร์
จะหลุดหรือไม่ อาศัยป่า
เอ้ยส่งให้วิน
เอาหน่อยลูกปามเอาหน่อย
โอ้โหแกบอลทางขวาไขว้บอลอูดไปครับตีหนึ่งโอ้
ไอ้วินไม่วิ่งแล้วไป
เร็ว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 
ไปไหวไม่ไหวไหวไม่ไหวหนี
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยนี่
หนีโอ้โห นี่ก็สีน้ำเงินมองหาสีชมพูไม่เห็นนะครับ
ไปเดินหน่อยลูกเดินหน่อยเดินหน่อยลูก นิดเดียวลูกนิดเดียว
บอลยังอยู่ที่เดอะใจแอน
ขอให้บอลขวามาเนี่ย
มาเดิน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 เจ็บเดินเจ็บเดินเร็วเร็วเร็วมีผู้เดินหน่อยเดินหน่อยเดินหน่อย
หลังมา หมายเลขเก้าเดอะใจแอน
เดินหน่อยเดินหน่อยเร็ว
เออเออไอ้วินไม่ไรวะ
ออกบอลทางซ้ายไป
ช่วยวินช่วยวิน ได้แล้วได้แล้วปามได้แล้วปามอาจจะว่าลูก หวะลูกดีมาก
ยังอยู่ที่อาศัยป่าหมายเลขสิบ
เล่นวินเล่นวิน
ยังไม่ผ่านเดอะใจแอน
เราได้ลูกเราได้เราได้วินเล่นทุกทุกทุก
ออกข้างสนามไปก่อนครับเป็นลูกทุ่มของอาศัยป่า
วินไม่ได้กินข้าว นึกว่าแข่งเร็ว
ต่อไปมีผู้
ไปป่าไปถึง
ก็มัน
ต่อไป
ทุ่ม
เป็นยัง
ต่อไป
ทงแล้วครับ
ไงอะ
ต่อไปมีผู้
เปิดไป
ฝุ่นเต็ม
ต่อไป
โอ้โห
อะไรนะ
ฝุ่นอะ
แอนบอกไม่เสี่ยงครับลูกนี้
ใช่ไม่เป็นไร
คอนเนอร์คอนเนอร์เร็วคอนเนอร์เร็ว
มามานั่งในร่มลงมาจะได้ไม่ร้อน
ป้องกันน้ำไหมอะ
ปั๊มปั๊ม
สนามไป
ไม่กัน
เป็นลูกเตะมุมของอาศัยป่า
มีผู้
ถ้าฝนตกนี่ก็ต้องรีบเก็บ
เจ็บเลยครับ
ข้างในลูกข้างในลูกมีผู้ข้างในลูก
รอเลย ทำไมมันมี
ข้างในลูก
เขียนเคล็ดเลย
แข่งเคสเลยเหรอลูก
บอลขึ้นมา
ต่อไปต่อไปพี่เนา
เขาขาย
ยังไม่ผ่านกองหลังครับ เป็นลูกทุ่มของอาศัยป่า
อ่ะรับบอลหน่อยลูกรับบอลหน่อยรับบอลหน่อยรับบอลหน่อย
เออ เออ
ดีมากวิน
บวกเข้ามา
เอ้ย
ต่อไปลูก
เปิดบอลไม่ได้ครับเป็นลูกเตะมุมของอาศัยป่า
ให้ถึงลูกให้เปิดให้ถึงลูกอีผู้ ให้ถึงให้ถึงให้ถึง นั่นแหละได้แล้วลูก
เข้าหมายเลขสิบ
เออ
โอ้โห แต่น้ำหนักออกไปนิดนึงครับ เสียงนกหวีดจบการแข่งขันนะครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาคู่นี้ครับ
ไปลูกไปไป ไปกลางสนามไปเซิร์ฟพาไปหาบอกขอบคุณโค้ชนะ
ใจแอนชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับ
เอ็มไปเอ็มเอ็มเอ็ม โหนไปเร็ว
เอฟ บี บอย บีนะครับคู่ต่อไปพบอานักศึกษานะครับ